ผู้บริหารตลาดนัดเรือบินทำพิธีพุทธาภิเษกองค์ท้าวเวสสุวรรณหวังให้ประชาชนมาสักการะขอพรและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด โดยมีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายบัลลังก์แตงอ่อนประธานกรรมการบริหารบริษัทเกตบินเดอร์จำกัดและประธานผู้จัดสร้างพร้อมผู้บริหารและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมพิธีณบริเวณมณฑลพิธีลานประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณกันอย่างพร้อมเพรียงโดยจัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์และพิธีพุทธาเทวาภิเษกแบบพราหมณ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งทางผู้บริหารตลาดนัดเรือบินจัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณในครั้งนี้เพื่อใช้เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวและเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่อีกทั้งในพื้นที่แห่งนี้เกิดเป็นมงคลสถานสามารถจัดตั้งเป็นกองทุนสร้างบุญเพื่อนำรายได้ก่อเกิดเป็นสาธารณประโยชน์อาทิเรื่องการศึกษาการแพทย์ภัยพิบัติรวมไปถึงเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวการกระจายรายได้สู่ชุมชนและเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจรากฐานของประเทศค่ะ
เราจะสร้างนี่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าความต้องการของชุมชน คือปกติแล้วเนี่ยพื้นที่เนี่ยเราเป็นพื้นที่ที่เป็นตลาดเนาะเป็นตลาดแล้วผู้คนมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ค้าพวกทำมาหากิน ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะหาที่พึ่งทางใจอ่ะส่วนใหญ่ก็เราจะสังเกตได้ว่าชอบจะไปที่วัด กลางสมุทรสงครามนะครับ เพื่อที่จะไปกราบไหว้ขอพรนะครับ เกี่ยวเรื่องการค้าอะไรต่างๆเนี่ย คราวนี้ เราก็มีความคิดว่าตรงเนี้ย เรามี ความต้องการที่จะ กราบไหว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเลยมีแนวคิดว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็น เทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ผู้คนเนี่ย คาดหวังแล้วก็ อยากจะขอพร เราก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับสถานที่เราด้วย แล้วให้ชาวบ้านเนี่ยหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถมากราบไหว้ ขอพรตามที่เขาต้องการนะครับ และสำคัญที่สุดก็คือเราต้องการที่จะให้เป็นพื้นที่เป็นมงคลสถาน เพื่อให้เป็น เหมือนกับว่า สร้างบุญนะครับ สร้างบุญจนสามารถที่จะนำรายได้เนี่ยไปใช้ในสาธารณกุศล ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือมีโครงการหนึ่ง ที่ร่วมหรือเราร่วมกับทางวัดไตรมิตรนะครับ คือเป็นโครงการเล่าเรียนหลวง นะครับของพระสงฆ์ไทย ก็จะเกิดขึ้นที่นี่ด้วย แล้วก็เรื่องของ เกี่ยวกับพวกภัยพิบัติ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการแชร์ให้กับสังคม ปรับสมดุลสังคม ตรงไหนที่มีปัญหาเรื่องต่างๆ ถ้าเรา มีบุญพอนะฮะที่จะพอเป็นสะพานบุญให้กับคนที่มาร่วมบุญกับเรา และเอารายได้ทั้งหมดเนี่ย ส่งต่อ กับความต้องการของสังคม ไม่ว่าทางด้านการศึกษาทางด้านการแพทย์ทางด้านภัยพิบัติอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะนี่คือความหมาย ของสาธารณกุศลนะครับ
อันนี้สามารถเข้ามาสักการะไหว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่า
อ๋อที่นี่ได้ตลอดเวลาครับเพราะเป็นพื้นที่เปิด
พี่มองตรงกลางนะคะมองตรงกลาง
เป็นพื้นที่เปิดนะครับเป็นพื้นที่เปิด นะฮะ
อย่างนี้พอเวลามีการบูชาวันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำการตลาดให้กับตลาดน้ำเรือบินวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนั้นน่าจะเป็น แค่ผลพลอยได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเจตนาของเราเนี่ยในแง่มุมนั้นมากกว่านะครับ
ค่ะ
ในแง่มุมนั้นมากกว่า
ค่ะ
ตรงจุดนี้ค่ะในเรื่องของการที่เราจะให้หลาย ๆ คนมาร่วมบุญกันนะคะมันจะเป็นในเรื่องของการสมทบทุนหรือว่าในการเช่าวัตถุมงคลหรือยังไงอะคะ
ส่วนนั้นก็มีบ้างฮะเพราะว่าถ้า มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปสู่การเข้ากองทุนเพื่อจะใช้ในสาธารณกุศล นะครับอันนี้ชัดเจน
อย่างนี้ถ้าหลายคนค่ะถ้าหลายคนสนใจอะค่ะอยากที่จะร่วมสมทบทุนหรือว่าเช่าวัตถุมงคลนะคะสามารถติดตามหรือว่าสั่งซื้อหรือว่าเช่าบูชาได้ทางช่องทางไหนได้บ้างอะ
อ๋อจะมีเพจของทางท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ค่ะ
ของตลาดเรือบินด้วยแล้วโดยตรงเลยก็คือสถานที่นะฮะมากราบไหว้ที่นี่ได้เลยนะครับ ก็ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่ได้รับข่าวสารเนี่ยนะฮะเข้ามากราบสักการะนะครับและร่วมบุญ รับรองว่าในส่วนของการร่วมบุญของเราเนี่ยจะถึงตามเจตนารมณ์ที่เราตั้งไว้ 100% นะครับ 100% ครับ
ค่ะ
เรียนถาม
ก็ ในส่วนของการพัฒนาของโครงการของเราอะนะครับตอนนี้ตลาดเรือบินของเราเนี่ยเปิดทำการมาได้ก็ปีนี้ก็คือเข้าปีที่8แล้วอะนะครับ ในปีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับผลตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับ ทีนี้ในปี66เนี่ยในปีหน้านะครับเรามีโครงการที่จะปรับปรุงสถานที่นะครับภูมิทัศน์ปรับปรุงรูปแบบของตลาดเราในรูปแบบใหม่นะครับเพื่อให้ทันกับยุคสมัยในตอนนี้นะครับครับผม
เรียกได้ว่าจุดที่เราได้มาสร้างวัตถุมงคลเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้คือจะถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของตลาดน้ำเรือบินเลยหรือเปล่าคะ
ครับใช่เลยครับก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับของต้องเรียกว่าเป็นของจังหวัดสมุทรปราการเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่ของเราเนี่ยเราเองเนี่ยเรามองเห็นศักยภาพของพื้นที่นะครับเราเห็นว่า จังหวัดเราเนี่ยมีสนามบิน มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับมีแหล่งธุรกิจนะครับสำคัญเลยตอนนี้เรากำลังว่าเอ้ยเราสร้างสิ่งที่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรียกแรงศรัทธาจากชุมชนได้จากมวลชนได้เนี่ยเราก็เลยว่าเอ้ยเราตกลงที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งดึงดูดลูกค้าอีกในทางหนึ่งครับ
อย่าง